โรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา เป็นแหล่งที่บ่มเพาะคุณธรรม จริยธรรม สู่การสร้างภูมิความรู้ในการพัฒนาผู้เรียนรอบด้านตามเกณฑ์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก ปัจจุบันนางปริญญาพร บุษบากร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน มีนักเรียน 106 คน แนวทางการพัฒนานวัตกรรม Konkaew Model ภายใต้กระบวนการ PDCA เป็นนวัตกรรมที่คิดขึ้นตามจุดเน้นของโรงเรียน วิถีแห่งความสุข วิถีเยาวชนรักบ้านเกิดมากำหนดนโยบาย กลยุทธ์ แผนงานของสถานศึกษา สู่การพัฒนานักเรียนด้วยนวัตกรรมการบริหารงานของโรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคม Konkaew Model K Knowledge การพัฒนาความรู้ของผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา O Organization Awareness สร้างความตระหนักรู้บทบาทและเกิดเป้าหมายร่วมกัน N Network การสร้างเครือข่ายแบบมีส่วนร่วม K Knowledge Management การพัฒนาความรู้และนวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนแปลง A After Action Review ทบทวนภารกิจหลังการปฏิบัติงาน เพื่อวิเคราะห์ผลลัพธ์และกระบวนการทำงาน E Efficiency มุ่งเน้นการทำงานให้เกิดผลสำเร็จด้วยทรัพยากรต่างๆ ที่จำกัด W Winner มุ่งสู่ความสำเร็จ พัฒนา ต่อยอดให้ยั่งยืน ผลที่เกิดจากนวัตกรรมการศึกษา ส่งผลให้ได้รับรางวัล ด้านผู้เรียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาเป็นไปตามหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ค่าเฉลี่ยผลการสอบโอเน็ต วิชาสังคมศึกษา สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับ 2 ในโครงการประกวดร้องเพลงสดุดีจอมราชา และบทเพลงของกระทรวงมหาดไทย 2. ด้านครู นายปริญญา มั่นประเสริฐ ได้รับรางวัลครูผู้รับผิดชอบสถานศึกษาผ่านเกณฑ์ ประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐาน ระดับเพชรปีที่ 2 นางสาวนริศรา ทวีตา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ อันดับที่ 1 การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สำหรับครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษา ตามนโยบาย 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ นางสาวชนมาศ มูลบรรจบ ได้รางวัลครูดีศรีแผ่นดิน ศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคม โครงการครอบครัวพอเพียงสู่สถานศึกษา และชุมชน ประจำปีการศึกษา 2565 3. ด้านสถานศึกษา โรงเรียนก้อนแก้วพิทยาคมได้รับรางวัลโรงเรียนอีโคสคูล ในการสนับสนุนกระบวนการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนานักเรียนตระหนักต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนดนตรีไทย 100% ระดับดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2566 และปีการศึกษา 2567 ได้รับการคัดเลือกเป็นผลงานการขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นคณะกรรมการสภานักเรียน ระดับประเทศ ประจำปี 2567 กิจกรรม TSC The Best History ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น มาตรฐานระดับเพชร ปีที่ 2 โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 จากการวางแผนและลงมือปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เกิดจากความร่วมมือของบุคลากรและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เข้มแข็งและตอบสนองนโยบาย เรียนดี มีความสุข และบ่มเพาะความรู้ให้ลูกหลานของชุมชนก้อนแก้วสืบต่อไป